อีโมจิ อีโมจิเลื่อนขึ้นกล้องเลื่อนขึ้นนิดนึงเลื่อนขึ้นพร้อมไหนห้าสี่สามสองไปค่ะ กล้องไหนพี่ยกมือหน่อยจ้ากล้องไหนยกมือหน่อย เอ้ยเอ้ย อีโมจิต่อไป เอ้ย เอ้ยอีโมจิต่อไป อีโมจิต่อไป อีโมจิสุดท้าย เอ้ยและไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าสกายอยากทำ ไอ้เอ้ย
ค้าง นี่ first with me
เฮ้ย
ทำพร้อมกันไหม
ทำพร้อมกันเหรอแล้ววงมันจะกว้างไปปะ อ๋อหน้ามันต้องใกล้กันอ๋อ หน้ากล้องล็อกไว้แล้วกล้องมึงล็อกไว้เลยนะ
อ้าวงั้นเราถอยเก้าอี้
อ่ะเอาหน้าใกล้กันให้อยู่ในวงนะให้อยู่ในวงเออทำไมกล้องมึงซูมเข้ามาอีกดิ เฮ้ยสามสองไป เอาไอ้ ไอ้ อีโมจิต่อไป เออเนี่ยถ้า
อันเดิมนี่
ถ้าตากล้องเป็นสาววายต้องค่อยๆซูมแล้วอันนี้รู้ไหม ตากล้องไอ้ไอ้ตากล้องสาววาย แก เออ ไปอีโมจิพร้อมนายไป นี่เออ เออมันชิดได้อีกไหมอีโมจิสุดท้ายไป โอ้ยประมาณ